เอาเจอกันอีกแล้วกับละโงกบานนี้ โอ้ยสีเนาะ
อุ้ยตัวนี้กำลังขึ้นพ่อใหญ่เหลี่ยม นี่
อืม
ละโงกคือกันแน่นี่ <laughs> ปื้ยสีเห็ดในดงเนาะ
สีงามแห้งเป็นละโงกดงเด้อพี่น้องนี่
แมนจ้ะ
เกิดตามดง
ว่าสิบ่หมานกับพอกันอยู่เนาะ
พอกันอีกแล้ว
คือว่าแล้วเปิดคลิปก็เห็ดละโงก
สวัสดียามเช้าๆครับ ทักทายกันยามเช้าๆของวันที่เก้าพี่น้องเก้าสิงหาปีหกหก มารอปลาหาเก็บเห็ดคือเก่าล่ะพี่น้อง หมายที่มามื้อนี้ก็มาป่าบ้านหนองเม็กพี่น้อง เมื่อวานนี่ไปสองไม้กว่าสิได้กว่าสิกว่าสิหมานก็ปุ้ยเอาจนว่าพี่น้องเอ้ยมาหมานอยู่ไม้ป่าหนองเม็กป่าหนองจองพี่ล่ะ มื้อนี้มาไม้เดียวพี่น้องไม้ป่าหนองเม็กมื้อนี้มาลุ้นนำกันว่าสิได้สิหมานบ่ แต่ทักทายทุกคนทุกท่านล่ะพี่น้องทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวแล้วก็ชาวต่างประเทศ ไปรวมรุ่นเดินทางนำกันพี่น้องยายเกตคือเก่าล่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะมาลุ้นน้ำกันกับยายเกดกับคนส่องป่าเด้อจ้ามื้อนี้ปลาไม้บ้านน้องเมกค่ะบ่หลายไม้ดอกมื้อนี้เอาไม้เดียว
<laughs> เมื่อวานนี่หลายไม้เมื่อยหลายพี่น้องกว่าสิได้กว่าสิหมาน
พี่น้อง
โอน
ว้ายช็อตแรกแหกหมานจ้า
โอน ช็อตแรกแหกหมานไม้ปลาบ้านหนองเม็กหมานแหละพี่น้อง เบื้ยเบิ่งเนี่ย
ไปว่าแล้วขี่รถแนมเห็น แนมเห็นสามสี่ดอกเนาะ
โอ้แปลกอีหลีเฮ็ดปีนี้เนาะ
จ้า
ออกเงาขนาดพี่น้องแต่ว่า บ่ค่อยหลายแต่ว่าก็พอเรื่อย
เมียน ออกไปเรื่อยๆเนาะ
ออกไปเรื่อยๆเมื่อแน่ได้รอบนี้อาจหลายได้นี่
อุ้ยพี่น้อง เมียนเมียนเมียนมาตัวเจ้าของอีกบ่โอ้ย
แน่
ปาดมางามแต่พญเหลี่ยม
โอ้ยงามแม่ง
ในบ่มีหอดขี้ดินติด
ข้างร้านเขาจอดรถเด้อพี่น้องนี่
ตลาดเฮ็ดเนาะ
ตลาดเทศเลยหลังตลาดเทศเลยพี่น้องนี่ อ๋อนั่นกกบากพี่น้อง นั่นกกบากสองต้นนั่น หลังตลาดนี่ล่ะพี่น้องมันช็อตแหลกเลยมื้อนี้เอาอีกแล้วบ่ยายเกต
โอ้ก็พออีกข้างทางยังวะ
นั่นข้างทางอีกแล้วพี่น้องนี่
โอ้
ทางเลี้ยวเด้อพี่น้องนี่ ทางเลี้ยวก่อนสิฮอดตลาดเฮ็ด นั่น
อุ้
โอ้โหพวกนี่
ย
หลังตลาดนี่บ่มีคนเขาเลยมื้อนี้
โอ้ยจัดจัดจัด
พี่น้องเพิ่นบ่ทันมาบ่
เพิ่นมาหมู่บ้านบ่ได้บ่จัก
โอ้มาบ่ได้มื้อวานก็เลยบ่มา
เออ
เออเซ็ตคนส่องป่ากับยายเกตกันเอ้าพ่อของใหญ่อีกแล้วยายเกตบาดนี้
โปวดโพเนาะ
เห็ดตาบพี่น้องเห็ดตาบหรือว่าปวกตาบอุ้ยดอกใหญ่แห้ง
เฮ้ ยมันขา
นี่ดอกเดียว
จ้า
เลยเย็กสามดอกใกล้อยู่เนาะ
โอ้ยสองดอกก็ปนอีหมดได้นี่อุ
ปนมั้นนั้นเขาท่าแห้งมันนั้น
ยขาพี่น้อง
หาลุ่นก็มันนำกันยาวๆเด้อพี่น้องมื้อนี้หมายป่าบ้านหนองเม็ก เอาเพิงขาวพี่น้องบ้านนี้
ตัวนี้ที่สิออกต่อไปยังเหลี่ยม
มึงเสือเนาะ
มึงเนี่ย เอา
พกไว้
ไปก่อน
เอาเพิงขาวอีกดอกนึง
มือก็อยู่ดอกเดียวเนาะ
เอาเพิงขาไล่พี่น้อง
อ่าน กันเก่าไม้เจ้าของขนาดมันหมานหมดตัว
อืม หมานโลดเนาะ เอาอีกจุ่มนึงย่างสวยเลยบ้านนี้ ขอทาเด้อพี่น้องไม้ถนัดนี่ เพิงขาไล่ ดอนนี่บริเขาโดนแล้วเนาะ
โดนเป็นปี
เป็นปีจุ่มนึงพี่น้องเพิงขาไล่
งามใช่ละ มีแต่จูมเนาะ
โอ้ยขอทาเด้อนี่ เอาอีกจุ่มนึงเพิงขาไล่
มีแต่จูมเด้อพี่น้อง
เอาอยู่นี่สามจุ่ม
พี่ สอง
ทั้งบนสองบอก
โอ้อยู่นี่สี่
อยู่นี่สี่ใส่สี่เห็นสาม
หนึ่งสองสามสี่
โอ้ มันบังมุม
มันมีลูก <laughs> นั่นเด้
เออคนอยู่ก็ละมุม
นั่นเห็นบ่
โอ้นี่ตัวที่สี่
เอ้ยเฮ็ดเด้อพ่อใหญ่เหลี่ยม
คนอยู่บางโมโมเพิ่นบางไหวเอา
พี่อีกสอง
เอาอยู่นี่สามเนาะนี่ดอกนึงพี่น้อง
นี่ เฮ็ดเด้อนี่เฮ็ด
เฮ็ดคือกัน นี่ดอกใหญ่เพิ่น
เฮ้ย
เอาหมานเพิ่งขาไล่พี่น้องบ้านนี่
ไป มางามแท้
บ่ได้เขาไล่ปีแล้วไม้นี่ยังคือเก่าอยู่ตัวนี้เอาตัวนี้เพิ่งหวาพี่น้อง
แม่ เฮ้ยมาขักมาเหนียแท้
โอ้ย ดอกมันงามเลยบานแต่ว่าสวยอยู่พี่น้องพุ่น
ขาพี่น้อง พูน
ออกน้ำกันครับเพิ่งขาไล่เลยเนาะ
แม่นจ้ะ
เอาตัวนี้เพิ่งขาวพี่น้อง สีมันหลากเฮ็ดอยู่เด้อพี่น้องมันเอาตัวนี้เฮ็ดไข่
แม่น หน้าที่บ้านนี่น้อยสิไปปนใส่เห็ดปวก
อืมถ้าเป็นจูมใหญ่เต็มทีของไข่
แม่น
ยังจูมหน่อยอยู่ เป็นไข่โพ่นเหรอพี่น้องมาเกิดตามโพ่นตามจอมปลวก ดอกหน่อยเต็มอยู่พี่เอาเพิ่งขาไล่อีกจุ่มนึง
มาหมานแต่ดอกตะเอแท้เนาะ
มันแต่
พี่อีก
หน่อยๆอ่อนๆเนาะมื้อนี้
อุ้ยขาพี่น้องข่อยจะมาอ่อนต้นแต่หุ่น
อุ้ยมีแต่จุ่มงาม ขาอุปุอยู่เนาะ ส่วนละโงกคือบ่เห็นละบัดนี้
ตัวกันเนาะ
<laughs> อ๋อได้มันเฮ็ดหยังกะ มาว่ากันพี่น้อง มันเฮ็ดหยังดีเบิดว่าแต่มัน อ๋อตัวนี้เป็นเห็ดหนาหวานพี่น้อง
เฮ็ดหน้าหวานจ้า
เอาขาไล่อีกจุ่มนึง
เฮ้ยมีแต่ดอกตะเอ
เอาเห็ดก้อบาดนี้อุ้ยดอกมันคืองามแต่
สีงามเนาะ
สีขึ้นกล่องดีขนาด
แม่น
เอาดอกนึงพี่น้องละโงก
กระตาก็ว่างไว้น้ำเห็ดเผิงอยู่บน
<laughs>
ยางมาหาพ่อใหญ่เหลี่ยมก่อน
อืมเพิ่นเห็นเห็ดเผิงไหวเอาเห็นเหลี่ยมขาวๆมันเห็ดหยังเกิดรุ่น รุ่นพี่น้องรุ่น
จ้ะ
จะเผิงขาว
เห็ดเผิงขาวโอ้บ่เคยได้เก็บจักเทื่อได้นี่
เผิงขาวดอกยางงาม เอาแต่สิเกิดไปเนาะ
จ้าเดี๋ยวไปเรื่อยๆ
นี่เด้ นี่แม่นบ่แม่นบ่
บ่
นะ โอ้ถือเอาหมานตัวละเนาะ
เสือมา
มาพ่อหากระตาใส่ดอกแม่นยังเถลอทั้งโพ่นพุ่น นั่น เขาไปเบิ่ง
เจ้าเห็นจักกัน
เห็นอันหนึ่ง
พี่ก็เห็น
โอ้ยฝุ่นดอกหนึ่ง ว่าเป็นไข่ละโงกขาวพี่น้องยายเกดว่างกระตาดับไหวถือถือเอาเห็ดผัดหมานพี่น้อง มาพ่อไพ่กระตาดอกแนวนี้พี่
ออกนอกปาดไข่
พี่ไข่หนึ่งอุ้ยไข่ใหญ่แฮะ ไข่ละโงกขาวพี่น้อง
ปูน
จะเกิดจังไดละโงกก็ได้
นั่น นั่น
นะ เอาตัวนี้เพิ่งขาไล่
อืม
เพิ่นพอเพิ่งขาไล่ล่ะพี่น้องงานว่างกระตาไว้
<laughs> มังกระตาไม้ไว้
ว่างกระตาไม้เห็ดไว้ เอาเพิ่งดำจุ่มอย่างสวยเลยพี่น้อง ความหมันยังคือเก่าตัวนี้เอาอีกดอกนึงพี่น้องเพิ่งดำ
โอ้ ยเพิงดำ
หมันสารพัดสีอีกแล้วมื้อนี้
ทางพี่เพิงเขาค้ำ
โอ้ตัวตัวนั้นเพิ่งเขาหน่อยเนาะตัวนี้เพิ่งเขาหน่อยพี่น้อง
แดงแสบไปเด้อยังไง
เอาตัวนี้กอหลังเขียว
ป้า
เก็บถูกเก็บได้ทำมาป่าน้องเมกเนาะ
แม่นมีออกเบิดทุกเหตุ
อืม ออกมาถูกเก็บถึงบ่ไรก็พอได้เก็บพี่น้องตัวนี้เพิ่งติ้วพี่น้อง
ออกไปเรื่อยๆตัวนี่ตัวแต่ยายเกดเขาป่า
อืม พอได้รอคนเขาป่าเนาะมาพอย่ำบานบัดนี้เอาบานก็เอาอืม
กันมาเมื่อวานเนาะ โอ้เอาไปใส่ย่างหน้าเฮา
มาเมื่อวานจูมงามๆเลยล่ะนี่
อืม ปนกระแส
เป็นพันธุ์ใหญ่เด้นี่
แมนอยู่ทอกำปั่นหมดแล้วนี่กันจุ่ม
อืม เบิ่งขาผม ต้องผีสองเนาะ
อืม
ออกไปเรื่อยๆพี่น้องละโงกนี่
ทางบ่จวดบ่ตาดเนาะ
อืมหักบ่จวด
บ่จวดคือผู้เก็บเลยพี่น้องเอ้ยผู้เก็บนี่จวดขนาด
ผู้เก็บนี่จวดแน่งมือนึงไปสองไม้สองป่าก็ไปพ่อปล่อยเฮ็ดกออยู่จุ่มนึง
ดู งามเนาะ
จังสีในแม่เนาะ ย่างเลยพอเลยเก็บเลยจังสีไข่อยู่เพิ่งขาล่าย
นี่เขิงเด้ปัญญาเดียม
อืม ดอกบานแกงได้อยู่เฮ็ดล้างซ้ำพี่น้องดอกยางงาม เอาตัวนี้เพิ่งสาดดอกนึงพี่น้องโอ้ยเกิดมาอย่างงามเลยผม ได้เกตขึ้นไปตามเมืองเฮ็ดกอพี่น้อง คือพอดอกไงแต่บาน
ได้แล้วเนี่ยปนใส่เห็ดปวก
พอดีเนาะ
เออ
กับเห็ดปวกดอกหนึ่งดอกนี้งาม
ได้ยังขี่ได้หน่อย
เอ้ย
เฮ้ย
หมานหลายเห็ดเด้อพี่น้องมาป่านี่
ปวด ปวด
ป่าเคยได้เคยหมานตัวนี้เพิ่งเขาหน่อยพี่น้อง
เพิ่งเขาใหญ่บ่ออกเนาะแถวนี้
อืมแต่ก่อนออกเด้
อืมแมนอยู่
เพิ่งเขาใหญ่เพิ่งเขาดงแถวนี่เอ้าไม้เคยได้ มาย่ำใดกับมันย่ำนั่น
ตัด เออตัดใส่บ่ผิดหวังเลย
อุ้ยอย่างงามเลยเห็ดกอทั้งคุณเห็นบ่ยายเกต
มีอยู่ดอกนึง
เอาอีกดอกนึงยอุ้ยสีแม่
สีสันเนาะ
สีงามคัก
ปื้ย
เอาเจอกันอีกแล้วกับละโงกบานนี่ โอ้ยสีเนาะ
อุ้ยตัวนี้กำลังขึ้นไปยังเลี้ยม นี่
อืม
ละโงกคือกันนะนี่ <laughs> ปื้ยสีเห็ดในดงเนาะ
สีงามแห้งเป็นละโงกดงเด้อพี่น้องนี่
แมนจ้ะ
เกิดตามดง
ว่าสิบ่หมานกับพอกันอยู่เนาะ
พอกันอีกแล้ว
คือว่าแล้วเปิดคลิปก็เห็ดละโงก
แต่ออกบ่หลายพี่น้องแต่ว่าก็พอเหลืออยู่
แม่น
อีกลุ่มนึง อืมหมานคือเก่าอ่ะคนเคยหมานนึงปุ๊บงามแฮง
สียังวะสีตาสะอ่อนเฮ็ดละโงก
มักสีแฮง เป็นเพิงดำเนาะ
สองดำจ้า นี่อีก
อีกลุ่มนึง
ตัดใส่ไม้เคยเก็บบ่ผาดเนาะ
อืม เกิดตลอดเนาะอยู่นี่
เกิดตลอดนี่
อีกดอกนึงพี่น้องเพิงดำ อ๋อเพิงขมิ้น
ผึ่งมองผึ่งน้ำอ้อย
อุ้ย เพิงน้ำอ้อย ว้าวพิษจำซื้อเฮ็ดพิษละบัด ตัวนี้เพิงข้าวเจ้า
อันนี้ ผึ่งข้าวเจ้าจ้า
อ่าดอกยางสวย
ฝากไว้ผุนเฮ็ดผึ่งข้าไล่
อู้ดอกเบลอเลยเนาะ หลายเห็ดเผิงเลยพี่น้องเกิดน้ำกัน
เกิดน้ำกันโอ้ยยังกินขาเพิ่น
ข้างหลังเป็นเห็ดหยังเผิงแดง
เฮ็ดผึ่งแดงค่ะ
แดงข้ามเนาะนี่แดงข้ามพี่น้อง
ได้ พี่น้องเอ้ยแต่มันเพิ่นจะกออก
อืมร้อยเกิดอีกดอกนึง
ออกเบิดทุกเฮ็ดถึงออกบ่หลายเนาะ
ออกทุกเฮ็ดแต่ว่าออกบ่หลายอาศัยจำหมจำหมายเด้อพี่น้องคอยสิหมัน โอ้เห็นสองดอกเนาะ อ๋อสองดอกยางงามพี่น้องแดงข้าม เอาไปมามันทุกเฮ็ดเนาะ
มันถูกเฮ็ด
เผึ่งดำก็ได้เผึ่งแดงข้ามก็ได้
เพิ่งขาลายเพิ่งเลือดก็ได้
ขาลายก็ได้ ละโงกก็ได้พี่น้อง เอามาพอของดำเนาะบัดนี้
พอของดำ
เฮ็ดทานพี่น้อง
นี่ เฮ็ดทานจ้า
แม่นเบิดบ่แต่ไปตอง
แมนเบิร์ดพี่
ไปตองนั่นเนาะแม่นเบิดแล้วนี่เนาะ
แมน
เอาพี่ทั้งพี่เอาทั้งไหน
เอาพี่ก้อนเป็นยัง
เอาผลก้อนบ่เอาผลก้อนกับผล
เออ อุ้ย
อุ้ยดอกยางงาม กระเบิดงามเฮ็ดทานล่ะพี่น้อง
เดี๋ยว เดี๋ยวก็จะเฮ็ดให้กิน แต่อีกพี่
เออนั่น มักจุงการเน่าไปเนาะ
แมน
ดอกนึง
ตำบักหุ่งเผ็ดๆเนาะ
อืม มีมาทางไหน
โอ้ยมีเบิดอยู่เด้พญเหลี่ยมพุ่น
อ๋อพี่พี่น้อง เหยียบไหม
โอ้ยแมนเบิดตัวนี้
นี่ตอนาผม อุ้ย
เขาทาเนาะ
หนึ่งดีๆกินกับตำบักหุ่งกับเขาท่าอยู่พี่น้อง
เดี๋ยวเขาจะเฮ็ดให้เจ้ากินมื้อนี้ละ เที่ยงตำบักหุ่งเผ็ดๆอุ้ยว่ามาน้ำลายแตก
อืม เอ้ย น่าเอ้ยจุ่มงามแห้ง
งาน
เอาไปมามันถูกเฮ็ดอีหลีตัวนี่มันหลายสีแห้ง
มัน นี่ เฮ็ดหยัง โอ้เฮ็ด
นั่นเด้เฮ็ดทานตัวละนะ
เถาแล้ว
บ่ เอามามันเฮ็ดทานโฮมนี่ละพี่น้องบ้าน
พี่แม่นบ่ได้นี่
เอา เอาได้อยู่
เอาได้
นี่ตัวนี้ให้งามอยู่
พูน
เอ้ยตัวหนาแม่นบ่ตัวพี่น้อง
เฮ้ย
เฒ่าบ่เฒ่าทิมได้เป็นตานะโฮมนี่
อุ้ยได้แล้ว
ตัวได้เฒ่าก็บ่เอาพี่น้อง
บ่เอา
อ่าบ่เอา
เถาเป็นผู้ไทยพี่
บ่เอา เฒ่ากันผู้เฒ่าผู้ชายบ่เฒ่าปานนั้น เอาอีกดอกงามอยู่
เป็นยังว่าอยากเฒ่าพี่น้องเอ้ย
กำลังแสบล้าซ้ำนี่ เอา
พี่อีก
ไปละ
อืม โอ้พอได้ตัวนี้มันโกน
ฝนตกหลายเนาะ
แม่นจ้ะ
จริงๆเฮ็ดมันก็งามอยู่ฝนตกหลายมันเปื่อยมันอันนี้ไป
นี่นี่นี่ แม่นได้อพญเลี้ยง
อืม
นั่น
หาใส่ของเงี้ยวๆพี่น้อง
นี่ นั่นเขาทาอยู่พี่น้อง
อืมแม่นเบิดตัวนี้
มันเบิดแล้วก็ตาประมาณคน อุ้ย
ถ้าฝนบ่ตกหลายสิงามกว่านี้อยู่
พี่อีก แม่นเบิด
บางโฮมก็เต็มโฮมเถาทิมเนาะ
จ้า
ก็สิลากเกิดพี่น้องเฮ็ดตัวนี้
อืมรุ่นนี้แม่พญเลียมแต่ตะอ่อนจ้ะ
นี่ทีละรุ่นแสบ รุ่นนี้รุ่นรุ่นเอาถิ่มเนาะนี่
จ้า ทั้งหนุ่มทั้งเถาเนาะ
อืม ทั้งนมทั้งเถาปนกัน เกิดหลายรุ่นเนาะ
เออ
เฮ็ดหลังต่ำกำลังดันดินขึ้นพี่น้อง
โอ้
อืม
ย
มันขึ้นบันไดข้าหักใหม่เนาะ
แม่
เอาตัวนี้เพิ่งขมิ้น
ออกหน่อยยังก็กินเพิ่นเนาะ
อืมตัวนี้เฮ็ดแดงมัน เอาฟังขาวจูมเดียว
<laughs> โอ้ยยังก็มากินขาเพิ่นได้
เออ เห็ดกอดอกยางงาม เอาโพนนี่มีสามดอกพี่น้องเห็ดกอหมานสารพัดเห็ดอีหลีพี่น้องมื้อนี้ แต่ว่า เอฟ ซี พี่น้องอย่าหาวเด้อพี่น้อง
ห้ามหาวมาเด้อจ้า
ห้ามหาว พอมันออกบางโฮมบางไม้พี่น้องถ้าบ่ฮู้โฮมหูไม้มันก็หน่อยอยู่พี่น้องสิมันเอา นี่คือเผืองขาลายเด้อพี่น้อง
ถือ ถือแดด
<laughs> เพิ่นโดนแดด ได้ดำเพิ่งได้ผลดอกนึง
เฮ้ย
ฮะเป็นเผืองขาลายพี่น้อง
ทางนี่จูมอยู่
อืมแต่ว่าจุ่มผัดบ่ดำเนาะ
บ่จ้านี่
อ่านจุ่มงามอยู่พี่น้อง
เพิ่นบ่ตากแดดเด้
เออเพิ่นบ่โดนแดด โอ้ยจุ่มหวนดีแห้งโอ้ยเผึ่งขาวดอกงามแห้ง
โอ้ย เป็นยายเหลี่ยมขา
อยากเป็นสองดอกตัวนั้นอืม
แม่นแฝดจ้ะ
มันอยากเป็นสองดอก เผึ่งขาลายพี่น้องโอ้ยจุ่ม
ลง ลงทุนขนาดตัวนางตะหมอบตอบขาอะไรเลยตัวนี้
มันเห็นเห็ดงามเด้เพิ่น
เฮ้ยขา
โอ้ยงามแห้งข้านตันเลย เอาไปเอามากับมันคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้มันหลายเห็ดซ้ำอ่าอีกจุ่มนึง
นั่นล่ะเนาะ มางามที่เป็นยายเหลี่ยม
จุ่มอุปุ
ขาเป็นขาอยู่แล้ว
อืม อ่าพี่น้องสำหรับผลงานการเดินทางเสาร์วันที่เก้าสิงหาคมปีหกหกพี่น้อง หมายที่มามื้อนี้ก็มาป่าบ้านหนองเม็กเด้อพี่น้องยอดได้ยอดมันก็ถือว่ามันอยู่มื้อนี้ ถึงเกิดบ่หลายพี่น้องแต่ว่าก็ได้เก็บเรื่อยๆอยู่ เอาไปมากกับมันจนเต็มกระตาใจเกตพุ่นละพี่น้องพุ่นมันหลากหลายสีสันเลยเนาะ
จ้า
<laughs> ทั้ง
โอ้สีงามแฮะ
โอ้ยสีสันมื้อนี้พี่น้อง มันหลายสีเด้อพี่น้องมื้อนี้สะออนสีสันพุ่น เอ้ย
เห็ดกอมีแต่งาม
เก็บทีละดอกสองสามดอกเป็นยังเก็บตลอดเด้อพี่น้องย่างเก็บตลอดเขาไม้ได้กระปอเรื่อยน้อยจะเกต
ๆจ้า
ไม้ละสองสามดอกก็ได้เก็บเรื่อยๆพี่น้องไปมากก็เต็มกระตาฮะมันสุดยอดอยู่พี่น้องมื้อนี้ หลังจากนี้ก็สิแม่นกลับบ้านละพี่น้องคอยรอลุ้นน้ำกันคลิปใหม่มือใหม่ ส่วนกระตานี่เป็นของดำพี่น้องนี่เป็นเนตทาน ก็ได้มา แกงหนึ่งอยู่เนาะ
จ้า
พอดีละเอาไปต้มกินกับตำบักหุ่ง หนึ่งเนาะ
หนึ่งเดี๋ยวเป็นหนึ่งให้กินแซ่บ
อืมหนึ่งตำบักหุ่งกินกับบ้านเนี่ยมาเขาทาอยู่พี่น้อง โอ้ยสะอ่อนสีสัน
ๆงามแม่ง
สีงามอีหลีพี่น้องเฮ็ดไอ้ทั้งเฮ็ดกอเฮ็ด
ละโงก
ละโงก เอ้ามันหลากหลายเฮ็ดอยู่พี่น้องมานี่ คอยรอลุ้นน้ำกันคลิปใหม่มือใหม่พี่น้องชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม คอยรอลุ้นน้ำกันคลิปใหม่มือใหม่พี่น้องโอ้ยสะอ่อนเว้าเลย <laughs> ว่าไปทางไหนก็ยังสะอ่อนสีเห็ดอยู่พี่น้อง
อันนี้กองามอีหลีได
อุ้ยงามคัก เอาลุ้นน้ำกันมืออื่นพลาพี่น้องว่าสิหาอยู่หากินแนวใดสีดำบ่อยากแนมเลยบ่
ไปต่อ ไปเบิ่งแต่สีงามๆสีดำมาเบิ่งหมอบ่ดิ
<laughs> เอาเบิ่งคือกันล่ะพี่น้องน่ะเนาะ อ่ะรอลุ้นน้ำกันคลิปใหม่มือใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็คือสิแม่นลาพี่ลาน้องกลับบ้านล่ะพี่น้องบ้านนี้ ลุ้นน้ำกันมืออื่นอยู่ดีไม่แห้งกับพ่อพี่พ่อน้องอีกคือเก่าล่ะพี่น้องเอายายเกดกลับบ้านเฮา
สวัสดีค่ะจังคอยล่อหลุดน้ำข้นทองปลากระยายเกตไม่เด้อจ้าว่ามื้ออื่นสิไปหาไม้ใด สิจักไม้ก็จังคอยติดตามน้ำกันจ้า
คอยลุ้นน้ำกันพี่น้องมืออื่นเฮ็ดกะสิมีเกิดเรื่อยๆป้าปลาอยู่ดอกพี่น้องแต่อาจสิบ่หลากหลายปานใดเด้อ เอฟ ซี พี่น้องที่สิมา ถ้าบ่ชำนาญพื้นที่บ่ชำนาญป่าบ่ฮู้ห่มฮู้ไม้ก็อย่ามาให้เมื่อยเถาะพี่น้อง พอเฮ็ดนี่ก็สิเกิดบางห่มบางไม้เกิดบ่ทั่วดอก อาศัยจำห่มจำไม้อาศัยชำนาญพื้นที่นำล่ะพี่น้องค่อยได้ค่อยมัน แต่ว่าคันอยากมาเที่ยวป่าบ่ได้ก็บ่ว่า ขอให้ได้ย่างป่ากะกินข้าวแซ่บนอนหลับกะมาโลดพี่น้อง <laughs> อ่ะกลับบ้านก่อนพี่น้องบ้านนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องสวัสดีครับ